ชาวชุมชนซอยม้าขาว ตำบลพิมาน อำเภอเมืองสตูล ใช้ตาข่ายทำกรงขังตัวเองในบ้าน เป็นวิธีเดียวที่ชาวบ้านในชุมชนแห่งนี้ ใช้กั้นลิงจากเขาโต๊ะพระยาวัง และเขาใกล้เคียง ที่เข้ามาขโมยอาหาร และป้องกันลิงทำลายทรัพย์สินภายในบ้าน
นั้นเลยนะมิชิดเลยนี่นะ
ใช่ทำแบบมาตรฐานเลยนะ
มาตรฐานจริงอ่ะคือถ้าไม่มาตรฐานเนี่ยมัน
ภาพลิงเข้ายึดครองชุมชน และปีนป่ายวิ่งเล่นบนหลังคา พฤติกรรมเหล่านี้ได้สร้างความเดือดร้อนและรำคาญให้คนในชุมชน และเจ้าของบ้านเรือน ชาวบ้านให้ข้อมูลว่า ปัญหาลิงเขาโต๊ะพญาวังและเขาใกล้เคียง ได้สร้างความเดือดร้อนมานานกว่า ยี่สิบ ปี เนื่องจากประชากรลิงที่เพิ่มขึ้น ทำให้แหล่งอาหารไม่เพียงพอ จึงพากันลงจากเขาหากินในชุมชน และรื้อค้นบ้านเรือน แม้ที่ผ่านมาจังหวัดสตูลจะพยายามแก้ปัญหาลิงเพื่อลดผลกระทบสร้างความเดือดร้อนให้แก่ประชาชน โดยการจับลิงทำหมันและจัดหาแหล่งที่อยู่ใหม่ ทางเทศบาลเมืองสตูลได้สร้างกรงลิงขนาดใหญ่ที่มีเส้นผ่าศูนย์กลางพื้นที่ แปดสิบ เมตร สูง ยี่สิบ เมตร บริเวณสวนสาธารณะเขาโต๊ะพญาวัง เพื่อขังลิงกว่า หนึ่งพัน ตัว แต่ก็ล้มเหลว เพราะลิงหลุดออกมาได้ปัจจุบันกรงขังลิงดังกล่าว ถูกปล่อยทิ้ง โดยไม่มีลิงถูกขังกรงแต่อย่างใด